สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะกับรายการ A-POP นะฮะอยู่กับผมก๊อปปี้ณัฐกรและน้องวีระวีโรจน์นะครับเรากลับมาเจอกันแบบนี้ทุกๆเที่ยงวันจนถึงบ่ายโมงทาง
A-POP ครับ
AMARINTV HD ช่องหมายเลข 34 เคเบิลทีวีจานดาวเทียมสามารถติดตามได้ที่หมายเลข
ครับ
44 นะครับอีกหนึ่งช่องทางที่คุณผู้ชมสามารถติดตามเรากันได้แบบสดๆนะครับรวมถึงเรื่องราวต่างๆใน
ครับ
AMARINTV ด้วยคลิกเข้าไปเลยครับที่ www.amarintv.com นะครับ
ครับผมแล้วก็ช่องทางในโซเชียลมีเดียนะครับที่เดียวกันหมดเลยครับกับ Amarin TV HD ใน Twitter Facebook แล้วก็ Instagram นะครับไปดูกันได้ว่ามีรายการไหนน่าสนใจแล้วก็มีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับส่วนเรื่องของข่าวบันเทิงไปติดตามกันได้เช่นเดียวกันครับคลิกไป
ครับ
follow กันได้เลย facebook.com/apopamarintv ครับ Instagram apop_amarintvhd แล้วก็ Twitter APOPAmarintv ครับ
ใช่แล้วนะครับก็สามารถติดตามเรื่องราวต่างๆได้นอกจากนั้นยังเป็นกิจกรรมนะฮะยังมีกิจกรรมที่ให้คุณผู้ชมร่วมสนุกกันได้ด้วยนะฮะกับกิจกรรมของเราจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นมีอะไรบ้างก็ต้องติดตามในรายการนะครับแต่แน่นอนนะฮะเราก็มีข่าวคราวมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยวันนี้เต็มแน่นเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามในช่วงแรกกันเลยครับกับ
ครับ ใช่ ครับ
Pop News นะฮะกลับมาในช่วงนี้นะฮะก็เขาเรียกว่าเป็นข่าวต่อเนื่องกันมานะฮะแต่ว่าอาจจะเป็นคนละคนแต่3คนเดียวกันอย่างนี้
News ครับ คือมันงงกันไปหมดอะตอนนี้เพราะว่าความสัมพันธ์ดาราเนี่ยตอนนี้มันโยงกันไปโยงกันมาไง
ครับ ใช่แล้วฮะ
ประเด็นหลักเนี่ยมันอยู่ที่พี่เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณ
ครับ
นะฮะแล้วก็ส่วนคนนี้เนี่ยที่เขาจะพูดคุยกับเรามาให้สัมภาษณ์กับเราในวันนี้เนี่ยคือพี่วีเจจ๋า
ครับ ใช่แล้วครับ
นะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเกริ่นก่อนว่าพี่วีเจจ๋าเนี่ยมีการเปลี่ยนชื่อนะ
ฮะ
พื้นฐานเนี่ยปกติชื่อ
ณัฐฐาวีรนุช
พี่จ๋าณัฐฐาวีรนุชเสร็จแล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนไงครับเป็นวรัญชยาเนี่ยที่เปลี่ยนแล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนกลับมาเป็นณัฐฐาวีรนุชแล้วนะ
เอาล่ะฮะ
พี่จ๋าบอกที่เปลี่ยนตอนนั้นเนี่ยเพราะว่าให้เปลี่ยนให้คุณแม่เป็นเรื่องของความเชื่อ
คุณแม่อ๋อ ครับผม
นะฮะเป็นการแบบว่าเรื่องของเคราะห์พ้นเคราะห์ต่างๆนะฮะนั่นคือเรื่องของชื่อที่ผ่านไปประเด็นนี้ถือว่ายิบย่อยมาก
นะฮะ ใช่ครับ เล็ก
เพราะว่าประเด็นนี้ใหญ่กว่าคือเรื่องของพี่กึ้งเฉลิมชัย
ๆครับ อ๋อ
หลายๆคนน่าจะทราบกันดีนะคุณผู้ชมว่าพี่จ๋าเนี่ยเลิกราพี่กึ้งได้สักพักหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ
และตอนนี้สังคมกำลังจับตามองพี่กึ้งเฉลิมชัยเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาเนี่ยจะกุ๊กกิ๊กกักอยู่กับพี่เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณไง
นี่ไงหลายคนว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะและล่าสุดเองเนี่ยคุณจ๋าเองก็มีการโพสต์อินสตาแกรมนะครับหลายคนก็เลยตีความกันไปว่าในอินสตาแกรมที่โพสต์นั้น
ครับ จะพูดถึงพี่เจนนี่หรือเปล่านะผมจำเขาได้คร่าวๆนะรู้สึกว่าพี่จ๋าจะโพสต์ว่าเสียความรู้สึกแต่ก็ดีได้เห็นท่าแท้ของใครบางคน
ครับ โอ
อะไรประมาณนี้
้ นะฮะเพราะฉะนั้นให้คุณจ๋าเขาชี้แจงดีกว่านะฮะว่าเป็นอย่างไรครับ
นะฮะ ครับ
ที่จ๋าเคยบอกไปอะค่ะว่าจ๋าเปลี่ยนชื่อเป็นวรัญชยาเนี่ยเพราะว่าคุณแม่เป็นคนขอเอาไว้เพราะว่าคุณแม่เนี่ยเขาเป็นห่วงในเรื่องของในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยมีดวงที่จะเกิดอุบัติเหตุเหมือนกับเป็นการเปลี่ยนดวงให้เป็นคนอื่นก่อนแล้วก็เป็นชื่อที่ดีนะคะแต่ว่าพอมันพ้นปีไปแล้วเนี่ยมันเข้าปีใหม่ซึ่งจ๋าก็ได้ขอคุณแม่ว่าขอกลับมาใช้ชื่อตัวเองดีกว่า ต้องบอกว่าถ้าตั้งใจจะพูดว่าใครคงลง IG ไปแล้ว <laughs> ก็ไม่ตั้งใจจะพูดว่าเป็นใครอยู่แล้วค่ะมันอาจจะเป็น เหมือนทุกคนอะเวลารู้สึกอะไรบางอย่างซึ่งอาจจะ เจอเรื่องบางเรื่องอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บางคนอาจจะลง Facebook อะไรเงี้ยซึ่งเราอาจจะเป็นคนที่อยู่ในแสงสว่างหน่อยว่าพอเราลงอะไรแล้วคนอาจจะเห็นว่ามีประเด็นพอดีก็เลยสงสัยว่าอยากจะรู้ว่าแบบเอ๊ะเกี่ยวอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ค่ะจ๋าว่าคน ก็มีสิทธิ์จะตีความอะแต่ว่าตัวจ๋าเองจ๋าไม่ได้พูดที่จะมาแบบว่าเจาะจงถึงใครแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจจะพูดให้เจาะจงไปถึงใครด้วย ยังไม่รู้แต่ว่าแต่ตอนนี้เนี่ยจ๋าก็ ขอบคุณถ้าสมมติว่า <laughs> สมมติว่าจะมีใครแบบดีกับเราอะไรเงี้ยก็ขอบคุณไว้ก่อนแต่ว่ายังไม่รีบ ตอนนี้ดีค่ะตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นกับปีใหม่แล้วก็ปีนี้โปรเจกต์เยอะก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนมันมีแรงใจมันมีพลังอยากจะทำอะไรเยอะมากเลยค่ะแล้วก็น่าจะได้เห็นอะไรเยอะๆปีนี้
หายหน้าหายตาไปนานนะพี่จ๋า
นะฮะ ใช่แล้วก็เรียกว่าปี 58 เธอก็พร้อมที่จะกลับมาทำงานอย่างเต็มที่นะฮะเพราะว่าจริงๆเธอหายไปจริงๆแต่ว่าก็เป็นคนที่มีความสามารถและอยู่ดีก็เงียบๆไป
ครับ ใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพิธีกร
ใช่ฮะ
นะฮะแล้วก็เรื่องของภาพยนตร์เนี่ยเธอก็มีแฟนๆอยู่เพียบเลยทีเดียวปีนี้รอลุ้นดู
ครับผม ฮะ
เนื่องจากเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยทิ้งไปเลยเอาเรื่องของงานดีกว่ามาโฟกัสกันครับว่าพี่จ๋าจะมีผลงานอะไรมาอัปเดตให้เราได้บ้างนะฮะ
ครับ ใช่แล้วนะครับถูกต้องนะฮะมาที่อีกหนึ่งนางเอกกันดีกว่านะฮะกับคนนี้ครับเบลล่ารานีฮะเกิดอะไรขึ้นในตอนนี้ครับ
ครับผม คือเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะช่วงปีใหม่เนี่ยพี่เบลล่าเนี่ยก็ได้บินไปทำงาน
ฮะ อ๋อครับ
มีคนจ้างไปอีเวนท์ที่เชียงใหม่
อ๋อดีสิ
บินไปเลยนะ
ฮะ
พอไปถึงงานปุ๊บ
เป็นไงครับ
ไม่มีคน
อ้าว
ไม่มีใคร
ไม่มีใครเลย
แต่เช็คได้แล้วนะเช็คเงินสดได้มาแล้วนะ
อ๋อได้เช็คด้วย
ก็ถือว่าเอาเช็คไปขึ้นพอเช็คไปขึ้นปุ๊บเด้ง
อ๋อ เด้งอีก มีแต่มีเครื่องบินไปให้
ใช่ เด้งไงก็คือเป็นเช็คปลอม
ฮะ โอ้นะฮะ
นะฮะงานนี้เนี่ยพี่เบลล่าก็เครียดเลยนะแล้วก็เซ็งสุดๆเลยทีเดียวครับก็รู้สึกว่าจะต้องดำเนินการตามกฎหมายด้วยแหละ
ดีครับนะฮะ
จะเป็นอะไรยังไงลองไปฟังพี่เบลล่ากันดูครับ
ครับ
ความจริงตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะค่ะ อันนี้มันคือด้วยแบบเหตุใด ๆ ก็ตามอะนะคะ คือเราไปร่วมงานที่เหมือนเป็นงานประจำจังหวัดซึ่งเป็นงานแบบระดับจังหวัดที่ก็ค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าเป็นเราที่เป็นไปงานในวันแรก พอ พอเราสอบถามคนที่ไปงานแบบวันถัดจากเราอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเหมือนเราได้รับใบ pay in ก็คือเหมือนว่าเขาโอนตังเข้ามาให้แล้ว แต่ว่าพอเราไปเช็คดูมันไม่มีในบัญชี เราก็เลยถามแบบคนที่ไปวันรุ่งขึ้นเขาก็บอกว่าพอไปแล้วแบบในฮอคือของคือเกลี้ยงหมดแล้ว ไม่มีใครเหลืออยู่แล้วแบบเวทีอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็พวกทีมงานอะไรอย่างเงี้ยก็คือก็โดนด้วยค่ะ ไม่ค่ะก็ฟาดเคราะห์ไปคือเราก็ระวังตัวมากอยู่แล้วก่อนเราไปงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแบบส่งหลักฐานการโอนเงินส่งอะไรมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะค่ะตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานรวบรวมเอกสารอยู่ค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีแค่เราจะมีพวกทีมงานช่างไฟพวกเศษพวกต่างๆด้วยอะค่ะ
อืมนะฮะ
โดนกันหลายคน
งานแบบนี้ก็ลำบากเหมือนกันนะ
ใช่ เป็นดาราก็ลำบากเหมือนกันนะฮะ
เออ ครับ
บางทีก็โดนหลอกได้ง่ายนะ แล้วก็เสียงานฟรีเลยนะจริงๆวันนึงพี่เบลล่าทำงานนี่ได้เป็นหมื่นๆ
อืม ใช่ อืม
อันนี้บินไปฟรีเงินก็ไม่ได้
เงินก็ไม่ได้อีกเพราะฉะนั้นก็ตามหลักฐานกันไปนะครับก็ตรวจสอบข้อมูลนะฮะเอามาถึงหนึ่งหนุ่มดีกว่านะฮะคนนี้
ครับ หนุ่มผมขาวช่วงนี้
ที่ถูกพาดพิงในข่าวอยู่บ่อยๆ
ใช่นะฮะพี่ก๊อฟพิชยะ
นะฮะ กับคุณก๊อฟวิชยเพชรชัยแล้วครับเป็นไงฮะกับเรื่องนี้
เรื่องของผลงานก่อนก็แล้วกันครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคิดถึงผลงานเพลงนะตั้งแต่สมัยก๊อฟไม้ Browse
ฮะ ครับผม อืม โอ้ใช่
เข้ามาทักกันหน่อยซิงเกิลแรกเลยจำได้ สมัยนั้นผมยังใส่กางเกงขาสั้นนะฮะ
อ๋อ เออ
อยู่ประถมอยู่เลย
และใกล้ๆกันใกล้ๆกัน
นะฮะ
ครับ
งานนี้เนี่ยแฟนคลับน่าจะได้ดีใจนะเพราะว่าพี่ก๊อฟพิชยะเนี่ยจะมีเพลงใหม่มาแล้วกับซิงเกิลใหม่นะเพราะว่าตอนนี้ก็โหมงานหนัก
อืม อืม
ทั้งเรื่องของเพลงก็ทำและยังมีงานที่ไปโกอินเตอร์ที่ญี่ปุ่นด้วยอีกแล้ว
ครับ โอ้โหไปเกมโชว์ใช่ไหม
เพราะว่าตอนนั้นสมัยก๊อฟไม้อะเขาก็โด่งดังมากๆในญี่ปุ่นนะ
เออ มากมากมากนะฮะ
แต่งานนี้เนี่ยเป็นเกมโชว์ของญี่ปุ่นครับผมเรื่องของเพลงเนี่ยจะเป็นแนวไหนอะไรยังไงเดี๋ยวต้องให้พี่ก๊อฟเนี่ยมาอัปเดตสักหน่อยรวมไปถึง
อืม ใช่แล้วนะครับ ครับ
เรื่องของสถานะหัวใจกันด้วย
นี่ไง
ว่าที่อกหักจากพี่เคที่เนี่ย
เพิ่งเลิกนะ อืม
มีใครมาดามแล้วก็หายดีหรือยังนะครับพี่ก๊อฟครับ
ครับผม อืม ใช่ครับ
ตอนนี้ผลงานที่มีก็เป็นรายการที่ไปถ่ายทำที่ญี่ปุ่นนะครับ ไม่ได้เป็นพิธีกรเป็นเกมโชว์ที่ เรากับดาราอีก 2 คนของประเทศมาเลเซียกับสิงคโปร์ครับก็ไปแข่งขันด้วยกันคือเป็นภารกิจที่เราต้องไปแบบตะลุยประเทศญี่ปุ่นครับผมงานที่ไทยก็รับละครรับหนังอะไรเงี้ยครับก็คุยคุยอยู่ แล้วก็มีทำงานเบื้องหลังของก๊อฟด้วยครับ ก็คงเกี่ยวกับซีรีส์อะครับยังไม่สรุปคือก๊อฟมีเรื่องอยู่แล้วว่ามันเป็นยังไง มีบทมีอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยนักแสดงก็คุยคุยไว้แล้วอะไรแต่ว่าก็ ขออัปเดตอีกทีดีกว่า ตอนที่ทุกอย่างมันครบแล้วมันสมบูรณ์แล้วอะไรเงี้ยครับ
คือเราเล่นเองด้วยไหม
เล่นด้วย
เป็นพระเอกเป็นใครพอบอกได้ไหมเอ่ย
เดี๋ยวไว้รอดูรอดูรอดู ก็เพลงก็ อาจจะเป็นแบบทำเพลงร่วมกับละครหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ อาจจะมีแบบ ผลงานที่แบบว่าได้มาเจอกันบ้างแจมแจมกันบ้างอะไรเงี้ยครับเล็กน้อยก็ยังถ้าเป็นงานคู่เลยอาจจะยังตอนนี้ครับ <laughs> ก็ไม่ได้คุยกับใครครับ ก็ไม่ค่อยได้คุยอะครับ ก็เขายุ่งของเขาด้วยที่อิตาลีอะไรเงี้ยครับก็เห็นเขาก็น่าจะทำงานอะไรด้านดีไซน์ของเขาครับก็ทำงานด้านกับไอเนี่ยเบื้องหลังด้วยก็ไม่ค่อยได้คุยกัน
นั่นแหละครับนะฮะก็แสดงว่ายังไม่พร้อมแหละที่จะเริ่มต้นใหม่
ครับ อืม
นะแต่ถึงยังไม่พร้อมเนี่ย
ครับ
ก็โดนกระแสไปแล้วนะเรื่องของพี่ออมสุชา
ใช่แล้วครับถูกต้อง
แต่ก็ปฏิเสธชัดกันทั้งคู่เลยนะฮะว่าเป็นแค่เพื่อนสนิทกันเท่านั้นเอง
อืม ใช่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็ติดตามกันต่อไปนะครับแล้วกับติดตามผลงานดีกว่านะฮะดูที่ผลงานนะครับอย่าเพิ่งโฟกัสเรื่องอย่างอื่นนะครับนะฮะ
ครับ ใช่ ใช่ครับผม
มาติดตามเรื่องนี้กันดีกว่านะฮะเป็นแค่ teaser ปล่อยออกมาก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วนะฮะกับซีรีส์นี้ Club Friday นะครับซึ่งตอนที่กำลังจะออกอากาศตอนนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของชายรักชายอีกแล้วนะฮะ
ใช่นะฮะเป็นการดึงเอา BKPN มาพลิกบทบาทนะฮะจากหนุ่มแบดบอยดูแบบว่าเต้นเก่งๆเนี่ยก็มาเป็นสจวต
อืม ครับ อือหือ ครับ อืม ครับ
นะแล้วก็สวมบทชายรักชายนะหนุ่มสีม่วงนั่นเอง
เออ ใช่มาสม
รู้สึกว่าจะเป็น
หนุ่มพิษ
มีหนุ่มพิชนะฮะจากรักแห่งสยามหวนคืนมาเล่นซีรีส์ให้เราได้ดูอีกครั้งหนึ่งกันด้วย
ใช่แล้วครับ ใช่ อืม แล้วจะบอกว่าแค่ภาพตัวอย่างที่ปล่อยออกมานี่นะฮะน้องวีดูสมจริงสมจังมาก
นะฮะ ไอ้สมจริงอ่ะผมก็เห็นด้วยแต่ก็บางทีเนี่ยเนื้อแนบเนื้อนะฮะชายชายแบบนี้
เออ
สำหรับผมเนี่ยไม่ดูดีกว่า
ก็โอเคอยู่นะ
ผมกลัวจุดยืนผมสั่นคลอนพี่
มันเป็นการแสดง
<laughs> เอาเหรอ
เป็นการแสดงอย่างเงี้ยเออนะฮะ
พี่ๆเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะว่ากับบทบาทที่เป็นชายรักชายแบบนี้
อืม ครับ
มีกลัวไหมว่ากระแสสังคมเนี่ย
อือหือ
จะมองว่าพี่บี้เนี่ย
โอ้ ฮะ
ตอนนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ายังคบหากับพี่โบวี่อยู่หรือเปล่า
ไม่แล้วนี่อืมนะฮะ
นะฮะแล้วก็จะเปลี่ยนจุดยืนนะฮะเปลี่ยนเส้นทางมาเป็นชายชายไปเลยไหม
ครับ อืม ครับ
นะคนใกล้ตัวว่ายังไงบ้างลองไปฟังพี่บี้
อืม
KPN กันดีกว่าครับ
ครับ
คือเอาจริงๆผมไม่คิดว่า เด็กธรรมดาคนหนึ่งอะแล้วก็ได้มาเล่น Club Friday แล้วได้มาเล่นกับพีทและพี่เอฟพี่ชอตได้นึกถึงเรา แล้วผมก็ ดีใจในสิ่งที่ตัวเองแสดงออกไปด้วย จริง ๆ อ่านบทอะมันไม่ได้ love scene ไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะเหมือนความสัมพันธ์ระหว่าง ที่เราเล่นจนรู้สึกว่า เฮ้ย การจูบของเราอะเฮ้ย การจูบของเรามันต้องขนาดนี้แล้ว เพราะว่ามันไม่ใช่แบบ เด็กๆแล้วอะไร คือดีใจเอาจริง ๆ นะครับผมดีใจมากที่ได้มาร่วมงานกับพี่พีทเพราะว่าพี่พีทเขามีชื่อเสียงที่จีน มากๆฮะและก็ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกใน Club Friday เรื่องนี้มีซับภาษาจีนออกมา และมีภาษาอังกฤษออกมา เพื่อที่จะเอาใจแฟนๆของจีน และผมก็ ใจผม สักวันอยากจะ go inter ได้ไปจีนด้วยครับ เพราะว่าบี้เป็นคนไต้หวันบี้พูดภาษาจีนได้บี้ก็ รู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นทางต่อยอดที่ผมได้ไปทำงานที่จีนด้วย ก็จริง ๆ ดีใจมากดีใจมากๆนะ คนรอบข้าง มันก็มีทั้งสองอย่างเพื่อนๆ ก็จะบอกเฮ้ยเก่งว่ะเล่นได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเห็นว่าเป็นผู้ชายแล้วมาเล่นจูบจริง
นะฮะใครยังไม่ดู teaser ลองหาดูได้นะครับผมแต่ผมบอกเลยว่า
ครับ ว่า
บทชายรักชายแบบนี้เนี่ย
อืม
ที่ประเทศจีนเนี่ยแล้วก็หลาย
อืมฮึ
ๆ ประเทศเนี่ยเขาให้ความสนใจกับซีรีส์ขืองไทยมาก
อืม อ ม
ๆ เลยนะฮะ
ใช่ใช่
เพราะบ้านเขาเนี่ยยังวัฒนธรรมยังไม่เปิดรับมากมาย
อืม
ของเราเนี่ยเขาจะติดตามตลอดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่บี้
โอ้
KPN นะฮะผมมั่นใจว่าเดี๋ยวไปโกอินเตอร์อีกครั้งหนึ่งที่ประเทศจีนแน่
อือ
ๆ เลยครับ
ถูกต้องนะเพราะว่าเอาพื้นฐานแฟนคลับแล้วก็ที่หนุ่มพีชเขาปูเอาไว้อยู่แล้วด้วยอย่างนี้นะฮะก็ติดตามกันต่อไปนะฮะแน่นอนว่าพอออกอากาศปุ๊บ
ใช่ ครับ
จิ้นในไทยก็คงจะฟินกันไปตามๆกัน
แล้วเราดูข่าวแล้วกันว่าจะมีกระแสอะไรเดี๋ยวเรานำมาเสนอกันแน่นอนนะฮะกับ A-POP นะครับ
ใช่แล้วนะครับมาถึงตอนนี้ก่อนที่เราจะพักกันในช่วงนี้นะครับเรามีเรื่องราวดีๆนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการประกาศผลรางวัลใน In Award นะฮะครั้งที่ 16 ประจำปี
อ่าฮะ
2558 นะครับซึ่งตอนนี้เองนะครับยังคงเปิดรับผลงานอยู่นะครับซึ่งเป็นการสนับสนุนนะครับงานเขียนนะฮะใหม่ๆที่มีคุณภาพต่อสังคมไทย
ครับ ครับ
เพื่อให้สมกับคำขวัญของโครงการที่ว่านะครับมากกว่ารางวัลคือโอกาสนั่นเองนะฮะกับรางวัลใน In Award นั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมคนไหนนะฮะที่มีฝีมือมีผลงานนะเคยสร้างเอาไว้แล้วต้องให้ความสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเวทีนี้เปิดโอกาสแล้วครับผมสามารถส่งผลงานมาได้ถ้าเกิดว่า ถูกใจกรรมการถึงแม้จะไม่ได้รับรางวัลที่อันดับหนึ่งแต่ผลงานของคุณเนี่ยถ้าเกิดมีคุณภาพ
อือฮึ ครับ ฮะ
ได้รับการตีพิมพ์แน่นอนแล้วก็วางขายในร้านนายอินและที่อื่นด้วยนะครับผม
ถูกต้องครับ
รายละเอียดของ 6 ประเภทของ งานเขียนนะฮะก็จะมี
ฮะ
1 ครับสารคดีหมวดสารคดีเชิงศิลปะวัฒนธรรม
ครับ
2 ครับวรรณกรรมเยาวชน
อืม
หมวดแนวเรื่องเหนือจริงหรือว่าแฟนตาซีนั่นเองนะครับ
ครับ
3 หนังสือภาพสำหรับเด็กครับเป็นหมวดส่งเสริมคุณธรรมนะครับ
อืม
4 นวนิยายหมวดนี้เนี่ยจะเป็นหมวดสะท้อนสังคมครับ
ครับ
5 เรื่องสั้นไม่จำกัดหมวดและสุดท้ายกวีนิพนธ์ไม่จำกัดหมวดนะครับผมเวลาอาจจะไม่ทันแต่ว่าปีนี้ใครไม่ทันเตรียมตัวได้เลยปีหน้านะฮะเอาผลงานมานำเสนอแต่ว่าอย่าเพิ่งเอาผลงานไป
อ่า ใช่แล้วครับ เผยแพร่อืม
โพสต์ก่อนอย่าเพิ่งเผยแพร่เพราะว่าจะต้องเขียนใหม่นะฮะจะต้องไม่มีการเผยแพร่มาก่อนสำหรับผลงานที่จะส่งนะครับ
อืม ใช่ ถูกต้องครับ
สามารถส่งผลงานมาได้ครับที่ฝ่ายการตลาดสื่อสารแบรนด์หนังสือเล่มบริษัทอมรินทร์พรินติ้งแอนด์พับลิชชิ่งจำกัดมหาชนอย่าถ้าเกิดว่าจะส่งไปสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์นะครับ
ได้ครับ
www.amarinpocketbook.com และ www.ninin.com nanin นะครับผม แล้วก็สามารถโทรไปสอบถามข้อมูลได้ด้วย 024229999 ถึง 4143 ครับคุณผู้ชม
ใช่แล้วนะครับใครที่มีความพร้อมในเรื่องของงานเขียนนะฮะตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญแล้วนะครับใครที่ยังพอมีข้อมูลหรือว่าเคยเขียนไว้แล้วเอามารวบรวมกันได้ส่งได้ถึงวันที่
ครับ
28 กุมภาพันธ์นี้
ครับผม
แต่ถ้าเกิดอยากจะเกลาให้ดีหรือว่าดูเรื่องราวต่างๆคุณให้ดีที่เป็นงานเขียนเตรียมพร้อมเอาไว้กุมภาพันธ์ปีหน้านะฮะก็ยังมีโอกาสอยู่เหมือนกันเช่นเดียวกัน
ใช่ ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราฝากไว้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้าเรากลับมายังมีเรื่องร้อนๆมาฝากคุณผู้ชมอีกจะเป็นอย่างไรนะติดตามช่วงหน้าสักครู่ครับ
สักครู่ครับ